วิวสวยวิวสวย แล้วคลิปที่แล้วนะฮะ ที่ผมทำให้ดู texture pack นะฮะแต่เพราะว่าผม ยังไม่ให้เว็บโหลดนะฮะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ยังไม่สอนโหลดนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยว่างนะฮะ จะสอบแล้ว ขี้เกียจอัพคลิปอยู่เหมือนกัน โอเคขุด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 ไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้เซิร์ฟเวอร์นี้ยังไม่มี shop นะฮะ น่าเสียดาย ขายของไม่ได้ ซื้อของไม่ได้ แล้วจะมีระบบเงินมาทำซากเลยวะ <laughs> นะฮะ วาง ตาม step ที่หนึ่งหาหินนะฮะ หาหิน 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 นะฮะ ของกินเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ดีนะฮะ มีของกินแจกนะฮะ โอเค texture pack สมจริง ก็คงจะถ่ายได้ไม่เยอะฮะ ฮาร์ดดิสก์แม่งจะเต็มแล้วนะฮะ ได้ซี1เทระนะฮะ เต็มไปด้วยคลิปนะฮะ ถ่ายแล้วขี้เกียจอัพนะฮะ โอเค อ๋อต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกเบื่อชีวิตนะ ช่วงนี้ก็เบื่อเบื่อ Minecraft ละ ผมยังไม่ได้ลงมา พิมพ์ภาษาไทยเลยเนี่ย โอ้ย เซ็งเป็ดเลย เราต้องใช้ไม้ในการตัดเยอะมาก เราต้องใช้ไม้ในการสร้างบ้านเยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นแถบนี้เราจะไม่ให้เหลือ โอ้โห โอ้โห ขุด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 นะฮะ Minecraft เป็นเกมที่ต้องเครือขุดขุดขุดนะฮะ น่าเบื่อชี้หายเลย <laughs> ก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะตอนนี้ แล้วก็มีไอ้แร่หยกนะฮะ โอ้โหซอกกราวมากนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค เข้าป่าแล้ว แร่หยกนะฮะ โอ้โหซอกกราวมากนะฮะ แร่หยกนี่แม่งหาโคตรยากเลยนะฮะ แร่หยก10อัน แลกเพชรจาก NPC ได้1อันนะ โอ้โห แม่งโคตรคุ้มเลยไปดูมาแล้ว คุ้มตรงไหนนะฮะ โอ้โห แม่งสอกกาว เดี๋ยวไม่แน่วันหลังผมอาจจะเอาแขกรับเชิญเข้ามาก็ได้นะฮะ ตอนนี้ TS3 อย่าเพิ่งเข้านะฮะ TS3 มีปัญหาเล็กน้อยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งมีคนทักเฟซ นะฮะ บอกอย่าทักอย่าทักถ่ายคลิปอยู่ โอ้ย พี่เรามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะชวนพี่เรามาเล่น เซิร์ฟเวอร์นี้กัน คลิปนี้เราขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ